ดอาจจะเดาไม่ได้ มันคงเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆก่อน นั่นไง ปะการังสีสัน สดใสจนลืม เรื่องราวต่างๆและทำให้ รักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสักเกินกว่า เป็นยายได้แล้ว เธอคนดีจะได้รู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปาปะดาดา ปาปะดาดิดาดาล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 าฉันจะพาเธอไปอ่ะชูวิดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป ลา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 ฉันจะพาเธอไปอ่ะชูวิดูวิดำดิ่งลึกลึกลงไป yeah.